สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหมิงนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าลักษณะเด่นของมวยหย่งชุนเนี่ยสามารถควบคุมสองแขนคู่ต่อสู้ได้ หลายท่านอาจจะรู้จักท่านี้นะครับ ท่านี้คือเรียก double กัง ครับ ลักษณะปัดไปลักษณะแบบนี้ไม่ได้ปัดไปทางซ้ายนะ แรงแรงหลักที่ใช้โจมตีคู่ต่อสู้ก็คือจะไปที่ center line ด้านหน้าของคู่ต่อสู้นะครับ หรือลักษณะแบบนี้แรงการส่งกำลังเราก็จะส่งไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูจากหุ่นไม้นะครับ ครับ เราปัดไปลักษณะแบบนี้ แต่แรงจริงๆแล้วส่งเข้า center line ของคู่ต่อสู้ไม่ใช่ออกแรงไปทางซ้าย หรือ ไม่ใช่ออกแรงไปทางขวาแบบนี้นะครับ แรงเราส่งเข้า center line ของคู่ต่อสู้ ลักษณะนี้จะเป็นการควบคุมสองแขนคู่ต่อสู้ ในกรณีที่แขนคู่ต่อสู้อยู่ลักษณะบนล่างอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่ามวยหย่งชุนนั้นเป็นมวยที่เราต่อสู้ในระยะประชิดนะครับ เมื่อเราเข้าไปชิดแล้วเราควบคุมสองแขนคู่ต่อสู้ไว้นะครับ เนื่องจากว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาใช้แรงเกร็งเขาจะไม่สามารถโจมตีเราได้ เนื่องจากว่าเราใช้ความอ่อนนะครับ เ เมื่อคู่ต่อสู้ใช้แรงเกร็งแล้วเราใช้ความอ่อนจะทำให้เกิดมือเนี่ยมันติดกันได้ มือติดกันที่เป็นที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sticky hand นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็หมายความว่าเราสามารถควบคุมคู่ต่อสู้ได้ มือที่ติดกันคนที่เกร็งเนี่ยเขาจะโจมตีเราไม่ได้ อันนี้เป็นลักษณะเด่นของมวยหย่งชุนเลยคู่ต่อสู้จะโจมตีเราไม่ได้เพราะเขาใช้แรงเกร็งแต่เราใช้ความอ่อนมือเราเนี่ยก็คือสามารถเลื่อนไปโจมตีคู่ต่อสู้ได้ หรือสามารถปัดแล้วก็โจมตีเปรี้ยงไปที่คู่ต่อสู้ได้ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเด่นของมวยหย่งชุนนะครับ อ่าทีนี้กำลังจะบอกว่ามวยหย่งชุนเนี่ยจริงๆก็มีลักษณะเด่นมากกว่านั้นอีก หมายความว่านอกจากว่าเราควบคุมสองแขนคู่ต่อสู้ เราก็ยังควบคุมเท้าคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ให้เราสังเกตในชุดมวยหุ่นไม้ชุดที่แปดนะครับ ในจังหวะที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดในจังหวะที่ยี่สิบ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือสองแขนควบคุมคู่ต่อสู้ แล้วเราใช้เท้าเนี่ยใช้เท้า ปัดคู่ต่อสู้ให้เสียหลักและล้มลงได้นะครับ จังหวะยี่สิบเอ็ดก็เช่นเดียวกันนะครับ ควบคุมสองแขน ลักษณะแบบนี้ เท้าเราก็ปัดเพื่อให้ต่อสู้เนี่ยเพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ยก็คือเสียหลักแล้วก็กระเด็นไปลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการควบคุม สามจุดนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับและรายละเอียดต่างๆนี้ก็มีอยู่ในคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับตอนนี้คือผมเริ่มทำคอร์สออนไลน์แล้วนะครับหากไม่มีเวลาที่จะมาเรียนที่ศูนย์แห่งนี้ก็สามารถเรียน ในคอร์สออนไลน์ได้นะครับก็คือผมจะมีคลิปต่างๆลงตั้งแต่เรียนพื้นฐานนะครับพื้นฐานต่างๆพื้นฐานของมวยหลักของความอ่อน ชุดมวยต่างๆสลิงเถาชัมกิ้วหลิวจีแล้วก็ชุดมวยหุ่นไม้ทั้งหมดนะครับสอนตั้งแต่ basic พื้นฐานของการยืนม้าแล้วก็ คลิป ชุดมวยต่างๆนะครับว่าสามารถนำไปใช้ป้องกันตัวได้อย่างไรนะครับก็มีรายละเอียดในคอร์สออนไลน์ทั้งหมดนะครับ